หลังจากอ่านตำรับตำรา
สวัสดีครับ
ศึกษาผ้าไทย
ลายสาระ
แล้วทรงบ่น
นะครับ สาระน้อยๆโม้เยอะๆนะครับผม ก็โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็ชมพระแบบ
ทุกคนได้
เขาเรียกอะไร พระ
เป็นบุตรของตัวเอง
ยุคกลางแล้วกันเนาะนะครับพศใช้ได้อยู่นะ
ตายแบบหนึ่ง
ปี 19นะครับ อันนี้เป็นเหรียญเขาเรียกอะไร เหรียญผมจำไม่ผิดนะจำชื่อไม่ได้เดี๋ยว ส่องดู
จากเป็นเรามีถึงตัวแล้วก็จะเป็น
กจ เหรียญกระเจกอะไรนี่แหละ
ขยันปฏิบัติ
นะฮะ19กจนะไม่ใช่กยนะกจนะครับ19นะครับผมเหรียญเนี้ยนะฮะ เป็นเหรียญหลวงพ่อลำไยนะฮะวัดทุ่งลาดหญ้านะครับแต่ว่าอันนี้เป็นด้านหลังเหรียญนะนี่เวลาดูหน้าเหรียญจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะนี่ ดูตรงหูห่วงนี่แหละ นะครับดูตรงหูห่วง นี่ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ นี่
หัวเลย
ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้
เป็นแบบนั้น
นะครับอันนี้นะฮะเป็นเหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดหญ้าจัดสร้างนั่นแหละ นะครับแล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นสี่ พระ บุรพาอาจารย์ที่หลวงพ่อลำไยนับถือนั่นก็คือหลวงพ่อยิ้มวัดหนองบัวนะครับหลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้หลวงปู่เหรียญวัดหนองบัว นะครับแล้วก็หลวงพ่อสอนวัดทุ่งลาดหญ้านั่นแหละนะครับเป็นอาจารย์ของท่านนะเป็นพระ อาจารย์ที่ท่านนับถือมากนะครับท่านก็เลยทำเป็นเหรียญเนี้ยเป็นที่ระลึกนั่นแหละนะครับออกมาในงาน อะไรสักอย่างจำไม่ได้ นะครับผมปี 2519 พศใช้ได้นะครับหลวงพ่อลำไยก็ พิธี สำคัญต่างๆเกี่ยวกับปลุกเสก วัตถุมงคลนะครับพิธีใหญ่ๆอ่ะโดยเฉพาะพิธีในวังอ่ะ นะครับพิธีในวังอ่ะ นะฮะ ใหญ่ๆอ่ะที่เป็นพวกพระฉลองนั่นฉลองนี่อ่ะใหญ่ๆเงี้ยก็จะมักจะมี หลวงพ่อลำไยเนี่ยนะฮะร่วมด้วยในพิธี ใหญ่ๆอย่างเงี้ยบ่อยครั้งนะครับหลวงพ่อลำไยก็เก่งนะครับเก่งเขาบอกก็เก่งในทาง ที่จริงพระเครื่องท่านน่ะ ผมว่าออกไปทางบูนะ บูด้วยแหละเพราะว่าท่านทำจำพระท่ากระดานรุ่นแรกได้ไหมเนื้อผงอ่ะเนื้อผงพระท่ากระดานรุ่นแรกเนื้อผง ลักษณะพระท่ากระดานก็จะเป็น เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหาตอยอตัวอย่างก่อน มีไหมเนี่ย เอา นะฮะ พระธาตุกระดานตัวอย่าง แต่ไม่ใช่อย่างนี้หรอกเป็นพิมพ์เหมือนกับพระขุนแผนอ่ะ นะฮะแต่เป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมเหมือนกับพระขุนแผนอ่ะนะครับแต่ว่า เป็นพระธาตุกระดานลักษณะอย่างนี้แต่ว่า ด้านบนเนี่ยก็จะฝังตะกรุดนะครับด้านบนก็จะฝังตะกรุดลงไปตรงเศียรอ่ะจะเป็นตะกรุดใช่ไหมฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับด้านหลังครับก็จะเขียนไว้ว่า คงกระพันเป็นหนึ่ง อะไรนี่แหละคงกระพันเป็นหนึ่งหรือคงกระพันเป็นหนึ่งในสยามอะไรอย่างนี้นี่แหละ หลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดหญ้ารุ่นแรกนะครับก็คือท่านก็บอกไว้แล้วว่า วัตถุมงคลเนี่ยนะฮะออกไปทางบูออกไปทางเหนียวทางคงกระพัน นะครับอีกอย่างหนึ่งเขาก็บอกว่าท่านเนี่ยก็เก่งในทาง ไล่ผีเหมือนกันทำน้ำมนต์แบบว่าไล่ผีเก่งมาก นะครับใครที่ผีเข้าเนี่ย ก็แผนกว่าเจอหน้าแล้วก็ ผี แบบออกเองเลยโดยที่ยังไม่ได้ไล่ นะครับผมเจอหน้าหลวงพ่อลำไยเนี่ยนะผีกระโดดออกเองเลยโดยไม่ทันได้ไล่ นะครับก็เก่ง เก่งคงกระพันนะเก่งทางพูดผีปีศาจนี่แหละไล่ผีนี่แหละนะครับประมาณนั้นเนาะแล้วก็ประสบการณ์วัตถุมงคลก็หลายๆรุ่นก็มีประสบการณ์นะครับมีประสบการณ์ หลายรุ่นเขาบอกเหรียญรุ่นเนี้ย ก็มีประสบการณ์เหมือนกันนะครับเหรียญรุ่นเนี้ยก็มีประสบการณ์เหมือนกัน นะครับประสบการณ์ก็หลายอย่างนะครับประสบการณ์ก็หลายอย่าง อยู่แล้วนะครับเผอิญจำไม่ได้อ่านรายละเอียดแต่เขาบอกว่าเป็น เหรียญที่มีประสบการณ์อีกรุ่นหนึ่งปี 2519 มันจะมีอยู่2บล็อกหรือเปล่าหรือ2วาระหรือเปล่าเหรียญรุ่นนี้ผมจำไม่ได้แต่ว่าหน้าตาหลวงพ่อก็จะต่างกันนะ เนี่ยยังจะเป็นอีกแบบหนึ่งหน้าตาหลวงพ่อก็จะผอมๆหน่อยอันนั้นเป็นรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกแต่ว่าถ้าเป็นหน้าแบบอ้วนๆอย่างเงี้ยท้วมๆอย่างเงี้ย เป็นรุ่น2นะตามที่ผมไปดู ในข้อมูลนะครับเนี่ยนะครับเหรียญนี้ไม่ใช่รุ่นแรกนะครับ เหรียญรุ่นแรกหน้าหลวงพ่อก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผม อันนี้แล้วก็ สี ลักษณะพิมพ์อะไรกันนะบล็อกเหรียญก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับ อันนี้ไปดูแล้วข้อมูลเขาเล่นเป็นรุ่น2ข้อมูลเขาระบุเป็นรุ่น2เป็นเหรียญรุ่น2ของหลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดหญ้าปี19ก็ถือว่าเป็นยุคต้นๆของท่านด้วยนะครับเป็นยุคต้นๆพระเครื่องยุคต้นๆของท่านด้วยนะก็ถือว่าช่วงแบบกำลังแบบ ร้อนแรง top form นะเป็นช่วงที่ เขาเรียกอะไร เป็นช่วงที่ร้อน <laughs> เป็นช่วงที่แบบว่ากำลังขังๆอ่ะกำลังขังๆนะครับก็ ใครที่ชื่นชอบเนาะพระสายทางกาญจนบุรีเนี่ยถ้าจะไปหาหลวงพ่อยิ้มหลวงพ่อเปลี่ยนหลวงปู่เหรียญหลวงพ่อสอนเนี่ย นะฮะ ไปหาพระเครื่องแบบ ของท่านเลยเนี่ยมันจะหายาก นะครับหายาก หาได้ก็ราคาแพงนะครับอันนี้เราแบบว่าเช่าแบบเนี้ยนะฮะเหรียญแบบว่าที่หลวงพ่อลำไยสร้างนะครับแล้วก็มีลายนามแล้วก็ รูปเคารพหรือรูปเหมือนนะครับของพระเกจิดังๆต่างๆเนี่ยห้อยเหรียญเดียวเนี่ยได้5องค์เลย ห้อยเหรียญเดียวได้5องค์เลยเหมือนได้มี พระเกจิ5องค์เลยไม่ต้องแขวนเป็นพวงไงนะครับผม ก็ จะได้เขาเรียกนะ จะได้แบบหลายคณาจารย์นะครับผม ส่วนราคานี่ยังไม่มีราคานะครับผมไปดูในกลุ่มเนี่ยเขาหมุนเวียนกันก็ราคาหลักสิบหลักร้อยนะครับหลักสิบหลักร้อย องค์ละร้อยอ่ะนะครับยังเห็นขายแบบ2องค์2องค์200อยู่เลยนะครับเป็นพระที่เป็นพระดีนะเป็นพระดีไม่ว่าจะเป็นพระธาตุกระดานน้อย พระธาตุกระดานรุ่นแรกหลายๆรุ่นของท่านอ่ะของหลวงพ่อลำไยเนี่ยนะฮะ ดีเยอะด้วยแล้วก็ทำดีตามสูตรการสร้างก็ดีนะแต่ว่าเนื่องด้วยพระเกจิทางกาญจนบุรีเยอะมั้งเนาะเยอะหรือเปล่าคนก็เลย เขาเรียก คนราคาก็เลย ไม่ได้สูงนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ได้เขาเรียกนะ ไม่ได้เน้นเรื่อง พุทธพาณิชย์อ่ะพูดง่ายมันก็ไม่ได้ซื้อมาขายไปถ้าจะเอาไว้แขวนเนี่ยมีพุทธคุณคุ้มตัวแน่นอนเก่งด้วยนะครับหลายๆพิธีสำคัญที่จะสร้างวัตถุมงคลใหญ่ๆของในประเทศหรือในกรุงเทพหรืออะไรมักจะมีหลวงพ่อลำไยร่วมด้วยในพิธีสำคัญต่างๆ นะครับโดยเฉพาะพิธีที่ เฉลิมฉลองพระสังฆราชพระสังฆราชองค์ที่19นะครับท่านสร้างพระไพรีพินาศบ้างพระอะไรบ้างเงี้ยนะฮะก็จะมีหลวงพ่อลำไยเข้าร่วมพิธีปลุกเสกหมู่ด้วยบ่อยครั้งด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นพระ ดีนะฮะพระดีพระเก่งด้วยนะครับประสบการณ์ก็นั่นแหละที่ออกข่าวอ่ะที่รถยนต์พุ่งอะไรนี่แหละที่นั่งอยู่ข้างหน้าบ้านแล้วรถมันเสียหลักมาแล้ว มันพุ่งแล้วมันไม่โดนอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็มีออกในข่าวอยู่เขาก็บอกว่าเขาก็แขวนหลวงพ่อลำไยนี่แหละนะครับเป็นพระดีแล้วก็น่าแขวนด้วยนะครับผม นะครับถ้าไม่ชอบแบบเป็นเหรียญเป็นเกจิก็ไปอันเนี้ยองค์นั้นอ่ะสวยอ่ะไอ้พระธาตุกระดานน้อยอ่ะองค์เล็กๆอ่ะสวยนะ สวยนะพระธาตุกระดานน้อยอ่ะนะครับถ้าไม่ชอบแบบว่า เป็นเหรียญคณาจารย์ <laughs> นะครับถ้าใครอยากจะหาไอ้พระธาตุกระดานมาแขวนนะครับถ้าจะไปหาพระธาตุกระดานแท้ๆก็หาได้อยู่แต่ราคาก็ค่อนข้างแพงแล้วก็ดูยากด้วย นะคนดูเป็นเขาก็กล้าเช่าเราดูไม่เป็นแล้วก็นี่เห็นไหมดูไม่เป็นก็ซื้อมาก็ปลอมอย่างนี้แหละ <laughs> นะก็ไปย้อนยุคเอาย้อนยุคก็หลายคณาจารย์สร้างก็เยอะอยู่นะครับแต่ว่าหลวงพ่อลำไยก็สร้างเหมือนกันมีชนวนเก่า ของพระธาตุกระดานเหมือนกันนะครับก็เรียกเป็นพิมพ์พระธาตุกระดานน้อย ข้างหลังก็จะเป็นยันข้างหลังก็จะเป็นยัน เป็นยันนี่แหละนะครับอันนั้นองค์เล็กๆนะครับก็ใครที่อยากจะแขวนพระธาตุกระดานนะครับหรืออยากจะแขวนเป็นเหรียญพระเกจิรวมๆแบบนี้นะได้ทั้งหลวงพ่อยิ้มวัดหนองบัวนะครับหลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้นะครับหลวงพ่อเหรียญวัดหนองบัว แล้วก็หลวงพ่อสอนวัดทุ่งลาดหญ้าก็นี่แหละเหรียญเดียวแขวนเดียวได้เลย นะครับด้านหลังก็เป็นหลวงพ่อลำไยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับผมก็ เนาะส่วนราคาก็ยังไม่ได้แพงนะครับหลักสิบหลักร้อยหาได้ นะครับเผลอๆหาได้หลักสิบผมว่าถ้าไปเดินจอมยุทธโต๊ะแดงเงี้ย <laughs> เขี่ยกองเงี้ยมีสิทธิ์เจอนะเพราะว่าคนเขาไม่นิยมกันนะฮะคนเขานิยมเฉพาะในพื้นที่อ่ะ นะในพื้นที่ถ้าออกนอกพื้นที่มาก็ไม่คนก็แทบจะไม่รู้จักแล้วก็แทบจะไม่ได้ให้ความ นิยมนะฮะก็ อย่างว่าแหละพระในพระเกจิในเมืองไทยมีเยอะ <laughs> จะดังไม่ดังจะเด่นจะเด่นพระจะไปไม่ไปก็อยู่ที่แรงเชียร์นะฮะอยู่ที่คนทำข้อมูลเผยแพร่ข้อมูลอยู่ที่ ก็เรียกคนพาเล่นเซียนใหญ่เขาพาเล่นก็ถึงราคาถึงได้ไป นะฮะถ้า เซียนใหญ่ไม่ <laughs> นำพาหรือคนลงข้อมูลไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ ไปยากหน่อยแต่ว่าพระดีๆพระดีๆ เยอะๆเนี่ยพระดีๆเนี่ยเก่งๆในประเทศไทยเยอะนะพระดีเครื่องดีๆยังมีอีกเยอะเลยนะครับมันก็ ยังว่าแหละเขายังไม่ค่อยได้เผยแพร่ข้อมูลเนาะโอเคนะครับผมก็สำหรับรายการสาระลายสาระนะชมพระเก่าพระใหม่สลับกันไปนะครับวันนี้ก็ชมพระเรียกพระยุคกลางเนาะปี19นะครับหลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดหญ้าหนึ่งในพระเกจิคณาจารย์ ทางกาญจนบุรีที่ เนาะที่เป็นพระที่เก่งอีกรูปหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ